เทพภูไทยมันก็วิ่งหาลูกผมมันนั่งเว้าเลยนี่เข้าใจแล้วบ่
ครับ ครับ
นะบอกว่าสินแสเทพภูไทยใน YouTube มันก็มาเลยนั่งแค่แว่เลย
แมน มีอะไรใน YouTube
นะอยู่ใน YouTube เลยครับนั่งว่าเลยสินแส พรุ่งนี้สินแสก็จะเอาจะไปปล่อยคลิปตอนนี้ไปด้วยนะเตี้ยนะปล่อยในช่องกันนะ
ครับ โก โฆษกบ้านนอก
โฆษกบ้านนอกด้วยสินแสจะอัดคลิปนะครับนะโฆษกบ้านนอกพรุ่งนี้เนี่ยก็จะปราบ
ครับ อัดอัดรายการ
โควิดเป็นภาษาอังกฤษพร้อมสวดชั่วโมงกว่าทำยังไงนะไปดูคลิปก่อนที่สำนักงานสินแสนั่นแหละสินแสจะจัดการพี่น้องอยากจะดูก็บอกว่า YouTube พิมพ์เข้าไป พูดไปเลยว่าสินแสเทพผู้ไทยดูได้ดูได้ตลอดแล้วส่งคลิปส่งอะไรไปด้วยแล้วก็อะไรก็กด แชร์ไปทั่วโลกให้คนรู้คนไหนกดแชร์ทั่วโลกขอให้ท่านหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอย่ามีเวรกรรมใดๆเงินทองไหลมาพอสินแสก็ไม่มีเวลาที่จะมาเอ่ออะไรกดแชร์ตัวเองแล้วก็อยากจะมาหาสินแสก็ไม่ต้องส่งไลน์มาโทรหาเบอร์ถือมือถือเลยสินแสไม่มีเวลาที่จะมาเปิดคำหาแว่นตามาว่าคนนั้นไลน์มาคนนี้ไลน์ไปหรอกนะเข้าใจได้ยังนะโฆษกบ้านนอก
ครับ
นะครับนะให้ท่านปล่อยคลิปท่านก็เจริญรุ่งเรืองพอสินแสไหว้พระใครเกี่ยวข้องกับสินแสเอาคลิปเอาอะไรส่งไปต่างประเทศก็ดีให้คนรู้อาจารย์สินแสมากให้ว่าเดี๋ยวก็สินแสก็จะบอกรัฐบาลนะเอาอัดให้ด้วยให้เขาฟังนายกนายกผู้เกี่ยวข้องว่าครับคลิปสินแสมีประโยชน์ภาษานางสาวไทยนางสาวจักรวาลเขายังเป็นทูตสันตมไมตรีในประเทศแล้วสินแสสวดมนต์ฮะฆ่าโรคโควิดในโลกเนี้ย ทำไมไม่ช่วยปล่อยคลิปสินแสไปบ้านต่างๆมนุษย์อยู่ต่างประเทศเข้าใจไหมโฆษกบ้านนอกปล่อยคลิปไปด้วยสินแสอยากจะทำแบบนี้แหละครับนะเพราะฉะนั้นก็ดีอยากจะให้คลิปเรานี่เห็นสินแสก็จะมีพระพุทธรูปมาตั้งนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ราชวงศ์จักรีนะมาตั้งสินแสจะปราบไม่ได้ในประเทศไทย ฮะโฆษกบ้านนอกปล่อยไปเลยสินแสจะทำพรุ่งนี้แรมแปดค่ำเดือนเก้าปีฉลูพร้อมสิ้นเดือนสิงหาเดือนกันยาก็หมดเดือนตุลาประเทศไทยของเรานะครับนะในโลกนี้ก็ครับนะ very happy very happy อ่าเพราะว่าสินแส broken covid อ่านะครับ from the earth
สถาน ที่ สถานที่เหรอครับ
หรือว่าจากโลกของเราแล้วไปแล้วเพราะฉะนั้นท่านจะรู้หลายอย่างนะหลังจากลงคลิปสินแสปราบโรคโควิดแล้วเนี่ยประเทศไทยก็จะได้ดังบารมีนายหลวงก็จะได้เกกระจรกระจานไกลเหมือนกับนางสาวไทยนั่นแหละโอ้ฝรั่งเห็นอยู่บ้านไหนก็บอกว่าโอ้สินแส
ว่า
I know สินแส in สมเด็จกาลชินโควิดโอ้ย very good มันก็ว่าอย่างนั้นแหละนะ
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นให้โฆษก บ้านนอกนี่แหละช่วยเป็น ขยับขยายให้พี่น้องเรากดแชร์กดตะไคร้ซับไปทั่วโลกฝรั่งมั่งค่าสารพัดภาษา
เขาจะได้รู้ว่าเอ่อสินแสนี่ปราบโควิด
อ๋อ
สวดมนต์ปราบโควิด
ใช่นะครับมาปราบโควิดเพราะว่าสวดมนต์พระพุทธเจ้าสอนว่าทำพระพุทธเจ้าก็เกิดแก่เจ็บตายนะมีทุกข์ก็มีสุขมีลาภก็เสื่อมลาภมันธรรมดานี่แหละนะเพราะฉะนั้นบทสวดมนต์ก็ธรรมดาแต่ว่าคนโสดนะมันมีบารมีแค่ไหนหรือไม่มีบารมีคนที่โสดนะต้องมีบารมีไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไม่อิจฉาริษยาถึงจะทำได้ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ดีโฆษกบ้านนอกแชร์คลิปนี้ไปให้คนรู้ด้วยแล้วกดทั่วกันเลยนะครับเข้ากูเข้า
ครับ
เอ่อยูทูบ
เข้ายูทูบ
สินแสเทพผู้ไทยที่อยู่ก็อยู่ในนั่นแนะนำตัวเองก็อยู่ในนั่นขอบคุณครับโฆษกบ้านนอกครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ